สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะ คลิปนี้พามาแนะนำนะคะรถ อัสติสนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2015 เนาะเป็นสี ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ ปี 2015 เป็นตัว G นะคะ 1.6 เนาะตัวนี้เครื่อง 1,600 นะคะ ตัว G ใครที่สนใจหรือว่าชอบนะคะ รถอาร์ติสเนาะ กำลังตามหารถอาร์ติสอยู่นะคะ ราคาไม่แพงมากก็แนะนำคันนี้เลย ปี 2015 นะคะ สีเทาตัวนี้ รถสวยนะคะคุณผู้ชม นี่เลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนาะ มาชมข้างในนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G เนาะเครื่อง 1,600 นะคะคุณผู้ชม นี่เลย ภายในนะคะเซ็นทรัลล็อกเนาะ นะ ตัวนี้ใหม่นะคะ วิ่งมาอยู่ที่แสนนะคะ100,000 กับ 4,000 กิโลเนาะ พวงมาลัย นี่นะ เกียร์นะคะ ออโต้ คอนโซลข้างหน้านะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ เบาะเป็นเบาะหนังเนาะ ไมล์วิ่งมาแสนนะคะกับ 4,000 ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถเพิ่มเติมกันได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเนาะ สามารถเข้ามาดูรถ ที่ร้านของเราได้ทุกวันเลย นี่นะคะคุณผู้ชม ปี 2015 นะคะ สภาพ ยังสวยอยู่เลยนะ ตัวนี้ เครื่อง 1,600 ตัว G นะคะ ราคาเนาะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจมาชมรถกันก่อนได้ นี่เลยราคาไม่แพงนะคะ 389,000 บาทคันนี้ นี่นะคะ นี่นะคอนโซล นี่เลย ภายในไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชม ภายในไม่ช้ำนะ ตัวนี้ เป็นเครื่อง 1,600 นะคะ นี่เลย เครื่อง 1,600 นะคะ เครื่อง เสียงนี่นะคะ นิ่มเลย เป็นตัว G เนาะ ตัว G จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ อาสติส นี่สวยนะคะคุณผู้ชม ใครที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะที่เบอร์ 09774 นะคะ หรือว่า inbox เข้ามาทางเพจเนาะรถบ้านสหยานยนต์นะคะได้เลย อยากสอบถามอยากปรึกษาในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะ หรือว่าจะเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ร้านได้ทุกวันนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเนาะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ ติดกับสถานีนะคะ MRT บางกระสอเนาะ เข้ามาชมรถกันได้นะคะทุกวัน ตัวนี้เป็นปี 2015 นะคะ รถอัสติสเนาะเป็น 1.6 ตัว G ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ